สวัสดีท่านผู้ชมช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินที่เคารพรักทุกท่านครับ โอ้พี่น้อง ว่า พี่น้องเห็นยังวะนี่ ตุ้มดักปลากดครับเข้าไปเบิ่งว่า แหน่หมอแหกแตกโป๊ะ หอดเหล่าขาว
หมดแล้วก็แบ่งไป ก็ไป ลากออกมาเอา
มาเบิ่งผลงานครับ
หมดแล้ว
หาถุงมาไหม
เดี๋ยวออกไปอีกอยู่ตอนเย็นเนี่ย แล้วน้องจะลื่นเลย ตอนนี้ยังไม่มีน้ำหรอก อ่าอ่า พรุ่งนี้นู่นแหละพรุ่งนี้แหละ อ่าโอเค
คือตายเร็วเถอะ
ขึ้นมากก็ตายแล้วก็เลยให้เอาไปกิน
บ่
แต่ขึ้นมากมาใส่สด
เอาถุงมันเนี่ย อ๋อพี่น้องมันไปดักมันขึ้น
ๆไปไหน ไม่แล้วก็เพิ่งกลับมาถึงนี่เตรียมเหยื่อเตรียมอะไรอีก บ่ายๆนู่นเลย ก็ไหลเอื่อยๆหน่อยนึงอะไร เออ
โอ้จะสั่งไหมไม่จะสั่งได้ตี
อ่าสั่งจะละ โอ้ย
ฮะ เอ็กโลเนี่ย
หาโลกเนาะ
เอาตี มาตรฐานมั้นี่
เออเออ
ฮะ
อืม
มาตรฐานบ้านออยป่ะเนี่ย
โอ้ยตอนนี้นะ
เอาถูก
ย่อจะโลสองโล
ไปสี่โลห้าโลคนแล้ว
โอ้ยมาพ่อเขาก็สั่งอีกเยอะนี่บ้านล่างนี่ก็สองโล
เอาบอกว่ามีสิบโลเนาะ
มันแบ่งไปแล้วเมื่อกี้นี่
ฮะ
คนงานเขาแบ่งไปเมื่อกี้คูณสามนี่แหละ
เออ
เอาไปสองโล
ของโลกไหนดูนี่
พ่ออะไรป้าก็เลยมาเอาอยู่นี่เรามาจากกรุงเทพ
เอาไปใส่ให้เราไหม
ไอ้เดี๋ยวเราก็ติดกลับเราไปเลยมานอนที่
ฮะ
สองโลละมางานไปกินเดี๋ยวเออ
โอ้เพิ่นเขาฝากมาน้ำมันเลยนี่
มาหนึ่งเลย
เอา
ไปกิน
จากสามโลซะเอา
ฮะ
สามโลซะ
อ่าสองอะไร
ฮะ
อยู่หันมันไหนจากโลก
เนี่ยบัวบานอกจากโลกกับที่แรกมันกับคนนั้นคนนี้สั่งมามันก็ติดเบอร์
ไข่บ่เนี่ยวันชัยเนี่ย ไข่หรือขี้หยังมันเนี่ย
เงียว่ะคิดว่า
ฮะ
มันโตกินเงียเด้
มันไข่บ่
บางโตมันกินเงียแล้ว
มันไข่บ่
แค่นี้เด้อบักทั่ว
บ่
เอาบักทั่วไปต้มน้ำได้เลย
อืม
ทั่วมาจากบ้าน
จะถามรู้ซะวันชัย
ถามหนึ่งในวันหลังนี้ก็สองโลเดี๋ยวให้ป้าอีก
ฮะ
เดี๋ยวมื้อยังเอาอีกมันมัน
เพิ่นสั่งเพิ่นฝากมาไหม
บอกที่แรกขับรถขึ้นมามันก็ให้มาเต็มชามแล้วมันมาจอดแบ่งเอาอยู่เครื่องทางนี่อีกบัดนี้
ตั้งดูอันนี้ โลนึงไป อีกตัวหนึ่งเอา
สองโลละเออ
เอาอีกตัวหนึ่ง
ยังเอาเยกเรื่อยๆเลยที่เท่านี้ เอา
มีใครไม่ตกใครบ่เนี่ยไม่ใช่
บ่หนาว่ะ
มันหนามีเนาะ
ก็สิปนๆอยู่นี่จังซี่ก็สิไข่อยู่นี่นี่
เออใช่นะ
ไข่มันก็บ่ค่อยแซ่บดอกปลากดมันไข่มันเป็นไส้ๆบ่มัน ไข่มันบ่เหลืองเลย เอาเรียก ไข่มันสีใส
เงียมันบ่เนี่ย อหย่างมันเนี่ย โอ้ หาตัวอวบๆเลย
ก็สิปนกันอยู่นะทั้งไข่ทั้งเงี้ย
ก็เอาตัวอวบๆนะเนี่ย กดค้างมา
สูงไม่ใช่ มาเรียกดูเอา
เลือกไม่เป็นอ่ะ พี่ที่ทำงานก็ฝากซื้อ
เออ
อันหยิบให้หนูเลยจ้ะ
คือกันเบิดละ
เออ
เรียกก่อนได้ตัวใหญ่
ก็ได้เลย
เห็นแล้วนี่
เอาทีละ
ฮะ
เออนี่ของข่อยนี่ใส่ไปรถ
เอา เหลืออีกหลายคน นะ เรียกให้คน
ขออีกรถนึงบ่ได้บ่
โอ้ยว่าป้าก็ดีมากเอาไหม
ฮะ
เหมือนอย่างนั้น เอาจับให้เพื่อนด้วยเลย เอางามๆเลย
ใส่นะ
ถุงละโลนะ
จ้าถุงละโล
ประมาณ สี่ห้า
ง่ายๆไปเลย
ประมาณเจ็ดตัวโลอ่ะเจ็ดแปดตัวโลอะ มาแล้วพอแล้วลงมา
โอเค
เราจากโล
อืมสองโล พอดีเต็ม
โอ้ตัวใหญ่ไหม ได้ได้ปะ อืมพอแล้วโลหนึ่ง
นี่ดิ ง่ายๆนี่ดิ
เกิน
อ่ะแถมครับให้ไปกินด้วย <laughs> ตรงนี้เยอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี่ให้ป้าจนแล้ว
ถ้าไหนจ้าเดี๋ยวจะโอน
เอามาแต่บางบ่อคนนี้
ฮะ
โอนพร้อมเพย์หรือว่าจะอะไรจ้ะ
เดี๋ยวผมส่งให้ก็ได้ครับบัญชี
อ๋อจ้ะ
แต่ตอนว่างๆเดี๋ยวส่งไปให้ครับ
ค่ะ
แล้วโอนมา
เจ้า สวัสดีค่ะ
อืม เราจะหาโลไหม
อืม
เราจะหาโลมันเถอะ
อื่นอื่นเนี่ยก็บอกว่าจะที่แรกมันก็มาแบ่งออกไปเมื่อกี้ เอาเอาอยู่ข้างทางเอาไปประมาณเกือบห้าหกโล
คนน่ะ
เดี๋ยวถ้าสีทับกระถามมันดอกว่ามันเหลือบ่ถ้าเหลือเดี๋ยวจังเอาเขาขึ้นมาให้
ผู้ใด ผู้ใด
นิดหน่อยข้างบนละโต
ของเจ้าบ่สามอันเนี่ยไอ้ ตุ่มอ่ะ
ผมมาสามหลังมีหลังนึง
ของเจ้าสีอะไร
ตัวสูงกูมูนะง่าหักไปเลย
บ่
ง่าหักเลยว่าจะเปลี่ยนง่าใหม่ด้วยนี่
ถือถือไรอ่ะ
โอ้หมอนเขาง่าหักแต่ว่าเขาว่าหักหลายกว่านี้อีก
ฮะ
ง่ามันขัด ง่าขัดเลย
เอ้ามื้อแลงก็คือบ่ไปใส่หม่องเก่าใส่มื้อแลงอ่ะ
ก็จะไปอยู่ บายพุ่น
บ่ เออ โลเดียวนึงหมดนี่แม่
เออมือยังเอา ไอ้หน้าบอก
เซ็งดีว่ะ
จะไปไผ
แต่ของนี่แหละ
เออกินโยเกิร์ตแบบยังว่ากินเรื่อยๆเลย ว่างก็ออกไปเล่นน้ำเด้อ
ไว้เอามาจากหาโลฮะ
ว่างก็ออกไปเล่น
อยู่ไสได้กูได
วัดหมอหมวย ตอนนี้เล่น เคยไปบ่
บู๊เคยไปแล้ว
แยกปากแพรกเลี้ยวซ้ายไปประมาณก็เข้าไปเลือกเติบอยู่ห้าหกโล
อ้าวนี่ไปมาแตะพุ่นบ่มาหนองปลาไหลบ่
บัวมันก็ไหลไปไม่น้ำ
บ่
จะไปบอกใครได้ล่ะ
เออ ขายดีอยู่ปลากด ถ้าเอาออกซิเจนไปน็อกอย่างที่ดีเนาะ
อืมใส่ถังนอกก็ได้
เออ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วครับเด้อเดี๋ยวพุ่นอุปกรณ์เพิ่น ได้สองโลหนึ่งไว้มาเอาจากหาโลไหมอันนี้เพิ่นดิ เอาไปให้พี่น้องเพิ่น